ช่องเงินฟรีออนไลน์นะคะ วันนี้นะคะจะพาเพื่อนๆนะคะมา หาเงินนะคะ เข้าบัญชีธนาคารนะคะ แอปนี้นะคะชื่อว่าแอป Kept นะคะ จะเป็นของกรุงศรีนะคะ จะเป็นของธนาคารกรุงศรีนะคะ เป็นเหมือนคล้ายๆเราเปิดบัญชีธนาคารออนไลน์นะคะ ก็ เมื่อเปิดบัญชีเสร็จแล้วนะคะเขาก็จะให้เงินเรานะคะ50 บาทนะคะ ส่วนวิธีการสมัครหรือขั้นตอนการสมัครนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอธิบายให้ฟังอีกทีนึงนะคะ ก็ก่อนจะไปอธิบายนะคะ ก็ฝากเพื่อนนะคะ ฝากกดติดตามรวมถึงกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากช่องของเรานะคะ วิธีการสมัครนะคะ เพื่อนๆสามารถคลิกลิงก์สมัครข้างใต้คลิปได้เลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะเพื่อทำการดาวน์โหลดแอปนะคะ มันจะขึ้นหน้าแบบนี้เลย แล้วก็ ดาวน์โหลดได้ทาง Play Store แล้วก็ App Store นะคะ วิธีการสมัครนะคะ อันนี้เราสมัครเสร็จแล้วนะ เราไม่ได้แคปเอาไว้นะคะ ว่ารายละเอียดลงยังไงนะคะ ก็ แค่เพื่อนๆนะคะ มีบัตรประชาชน1ใบนะคะ แบบสมาร์ทการ์ดนะ แล้วก็เบอร์มือถือแล้วก็อีเมลนะคะ วิธีการสมัครนะคะ อันดับที่1เลยนะคะ เพื่อนๆเนี่ยดาวน์โหลดแอป Kept นะคะ แล้วก็กรอกข้อมูลบัตรประชาชนนะคะ มันจะมีให้เพื่อนๆลงข้อมูลบัตรประชาชนเหมือนเราเปิดบัญชีออนไลน์ทั่วไปนะคะ ถ้าใครเคยเปิดนะ บัตรประชาชน แล้วก็ ข้อมูลที่อยู่เบอร์โทรนะคะ อีเมลนะคะ ต่างๆ แล้วก็ รายได้นะคะ แล้วก็จะมี เงินเดือน ท่านเพื่อนไม่ต้องกรอกก็ได้นะ ใครไม่มีสถานที่ทำงานก็ไม่ต้องกรอกก็ได้นะคะ หรือใครว่างงานก็ไม่ต้องกรอกที่ทำงานนะคะ แล้วก็ เขาก็จะ ให้ลงข้อมูลต่างๆนะคะ แล้วก็ เพื่อนๆลงข้อมูลเสร็จสรรพแล้วนะคะ ก็จะถูกขั้นตอนการยืนยันตัวตน ถ้าใครที่เปิดบัญชีออนไลน์เนี่ยจะรู้เลยนะคะ ว่ามันทำยังไง นะคะ อันนี้ก็คือมันจะมีอยู่2วิธีด้วยกันนะคะ ก็คือ 1 ยืนยันตัวตนผ่าน ธนาคารกรุงศรีหรือ 7-Eleven นะคะ แล้วก็2ยืนยันตนด้วยบริการ NDID นะคะ ซึ่ง เมื่อเรากรอกข้อมูลเสร็จแล้วปุ๊บ มันก็จะขึ้นหน้า ถ้าให้เราติ๊กคำว่าใครมี NDID นะคะให้ติ๊ก NDID นะคะ ถ้าใครไม่สะดวกไปยืนยันตัวตนที่ อื่นนะคะ กดมันก็จะมีธนาคารที่เพื่อนเคยลงข้อมูล NDID ไว้นะคะ ของเราเนี่ยก็จะเป็นของกสิกรนะคะ เปิดบริการของกสิกรเอาไว้นะคะ แล้วก็ทำการสแกนใบหน้า จากธนาคารนั้นนะคะ จากธนาคารที่เพื่อนได้ทำการเปิด NDID ไว้นะคะ แล้วก็ กลับเข้ามาที่หน้าแอปพลิเคชันนะคะ แล้วก็มาทำการ เขาจะให้ลง ข้อมูล บางส่วนนะคะ มันเหมือนการเปิดบัญชีออนไลน์นะคะ แล้วก็ ให้เพื่อนกลับเข้ามาที่หน้าแอปนี้ใหม่ แล้วก็ทำการสแกนหน้าอีกรอบหนึ่งนะคะ และหลังจากสแกนหน้าเสร็จนะคะ เขาก็จะให้เพื่อนเนี่ยยืนยันตัวตนกับอีเมลเป็นรหัส OTP นะคะ ลืมบอกไปนะคะว่า แอปธนาคารถ้าใครจะยืนยันตนด้วย NDID นะคะกับแอปธนาคารนะ เบอร์ที่สมัครแอปนี้กับแอปธนาคารต้องตรงกันนะคะ อันนี้เราไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่านะคะ แล้วก็ขั้นตอนที่ 4 นะคะ จะเป็นการกรอกรหัสเชิญเพื่อนนะคะ ถ้าไม่ได้กรอกเพื่อนๆจะไม่ได้รับ เงิน 50 บาทนะคะ รหัสของเรานะคะก็จะเป็น PD0933 นะคะ เป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะ แล้วก็ เพื่อนๆกรอกเสร็จนะคะ ก็จะรอสักครู่หนึ่งนะ รอเพื่อ เปิดบัญชีนะคะสำเร็จเขาก็จะส่งมาบอกนะคะ อันนี้น่าจะเป็นหน้าบัญชีที่เราเปิดนะคะ มันเป็นของกรุงศรีเนาะ แล้วก็มันก็จะมีให้เราตั้งรหัสผ่านในการเข้าสู่แอปด้วยนะคะ อันนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเงิน 50 บาทแรกที่เราได้นะคะ มันมาจากแคมเปญชวนเพื่อนนะคะ ซึ่งเรากรอกรหัสของเพื่อนมา เราก็จะได้ 50 บาทนะคะ แล้วก็ หลังจากนั้นนะคะ เพื่อนๆก็ ทำการรอ ประมาณ 15 นาทีนะคะ หลังจากกรอกรหัสชวนเพื่อนเสร็จก็เข้ามาสู่แอปพลิเคชันนะคะ แล้วก็รอประมาณ 15 นาทีนะคะ เขาจะบอกว่าคุณได้รับ 50 บาทจากแคมเปญ เพื่อนเชิญเพื่อนนะคะ ก็คือเหมือนเราเชิญตัวเองเนาะ เราตัวเองใส่รหัสเราตัวเองก็จะได้นะคะ แต่ถ้าตัวเองไม่ได้กรอกรหัสเราตัวเองจะไม่ได้นะคะ แล้วก็เพื่อนๆจะได้รับ 50 บาทนะคะ ไม่เขาบอกว่าภายใน 15 วันนะคะ แต่จริงๆไม่ถึงนะ เขาจะมีแจ้งเตือนเข้ามานะคะ ก็รอประมาณ 15 นาทีเงินเข้านะคะ เพื่อนก็สามารถโอนออกเข้าบัญชีตัวเอง โดยตรงได้เลยนะคะ เรียบร้อย รอไม่ถึง 15 นาทีนะคะ สำหรับวันนี้ก็เป็นเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ก็ฝากรหัสด้วยนะคะ ตัวเองเป็น PD099 ขออภัยค่ะ PD0933 นะคะ ก็จะเป็นอันนี้นะคะ ก็ถ้าใครสนใจนะคะ ก็สามารถคลิกลิงก์สมัครข้างใต้คลิป แล้วก็กรอกโค้ดนี้ด้วยนะคะ PD0933 นะคะ โอเคสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย